ช่วงนี้ครับพี่น้องครับกำลังสุมหัวกันเฮ็ดไก่เพลงให้กับศิลปินค่ายโฮมฮักมิวสิคครับพี่น้องครับ
เศร้า ไหลให้ความหลังเอาดีผู้หญิง ดีผู้หญิงขี่ดีผู้หญิงน่ะ
มีอาจารย์บุญล้อมกำลังใส่ครับหาผลงานเพลง ส่วนบ่าวตาบอนกำลังสีใส่อีกครับพี่น้องครับ ส่วนท่าน
เศร้าไหลให้ความหลัง
อาจารย์ รันเจริญขอนแก่นกำลัง
ครับผมสวัสดีครับ
เตรียมใส่ลายดนตรีครับ
ครับ
ส่วนมือซาวอาจารย์ลิ้นสลางาม สีขุนพล
คือตัวนี้มันเป็นดีไม่เนินนะดีไม่เนี่ยเตี๋ย
แห่งการทำเพลงครับเอาแบบง่ายๆ
ถึง
พวกเราใช้ หมักแอปเปิลกัด
อ่าเอาเลยที่นี่ก่อน
ข้างครับพี่น้องครับ เฮ็ดดนตรี อยู่หน้าโคกตาลครับพี่น้องครับ
เศร้าไหลให้ความหลังได้บ่น้ำตา มาสร้างเป็นบ้าเอาคักกะดอแท้ใจ เขาคือบ่ฮักเขาแล้วบ่มีแววสิคือเก่าใด แต่ใจยังคือทอดอายอำลำอำลำลำ
นี่คือการเฮ็ดเพลงแบบ สบายๆกันเองครับพี่น้องครับ เฮ็ดอยู่ไสก็ได้
ไหลให้
ขอแต่มีฝีมือครับพี่น้อง
เศร้าไหลให้ความหลังได้
ผู้ใดสนใจอยากเป็นนักร้องครับติดต่อมาได้ครับเด้อ อ่ากับ ฤาษีบ่าวสถาพรก็ได้ครับ
เศร้า เขาคือบ่ฮักเขาแล้ว บ่มีแววสิคือเก่าใด แต่ใจยังคือทอดอายอำลำอำลำ ขั้นสมองของน้องกระทบกระเทือน น้องก็คงลืมเลือนไปแล้วและความทรงจำย้อนสมองมันจำฝังใจ สั่งการให้คือทอดทุกอย่าง แม่นอายลืมทุกถ้อยคำแต่น้องจำฝังใจ ยามน้องบอกฮักอาย อายก็บอกว่าฮักน้องมากกว่า แถมอายยังย้ำว่าให้ฮักแต่อาย หูบ่อายทั้งหึงทั้งห่วงห่วงทุกอย่างอืมเอาใหม่ แต่น้องจำฟังใจ ตึงตึงตึง ยามน้องบอกฮักอายอายก็บอกว่าฮักน้องมากกว่า แถมอายยังย้ำว่าให้ฮักแต่อาย หูบ่อายทั้งหึงทั้งห่วง ห่วงทุกอย่างฟังแล้วปลื้มใจ ทุกคำจำบ่จางหายลืมยากคักแน่ เศร้าไหลให้ความหลังได้บ่น้ำตา มาสร้างเป็นบ้าน้ำอายเป็นหายคักแท้ ลืมเขาสะเด้อหัวใจอย่าคิดน้ำลายน้ำคนบ่แค หักได้ ต้องเลิกได้แม้เศร้าทำแม้ น้ำตา
จะลองดีหลายนักร้องสิร้องบ่ได้เด้
บ่
เออ
เอา
ลองเป็นเพี้ยนน้ำเนี้ย
<laughs>
<laughs> นี่คือบรรยากาศครับพี่น้องครับ การทำเพลงให้กับค่ายโฮมฮัก มิวสิค
อ่านนี่บ่
นะครับ
อืม
โดยมีบ่าวสถาพรนะครับ
วางใส่ วางนี่เนาะ
ผู้ควบคุมการผลิต
เอานั่นแหละ
ส่วนจันทร์บุญล้อมกับควบคุม การร้องดูแลนักร้องครับ มาให้ ไปทางอื่น <laughs> ดูแลนักร้อง
ควบคุมน้องๆไปเสียงเหลือ
เออ
เออ
คุณไม่ลองไปทางอื่นครับ
บ่หลงไปทางอื่น
ลงทางอื่น
หลงเสียงอะนะ
บุญล้อมผู้สังครับนี่คือ ไปใส่ครับเสียหายมาเป็น ผู้ซอยสสครับในสมัยหนา เป็นการเบ้าท้าพร
เป็นเป็นบริการ
อันนี้ผู้ อ่า
เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีเลยนะ
อยู่เบื้องหลัง ที่ที่ปรึกษารัฐมนตรี
<laughs>
อันนี้ครับ อันนี้ไฟ
ไปเศร้า
ไฟเศร้า เฮ็ดเศร้า
เศร้า นั่น ก็เลยเน่าอีก
อันนี้ตัวกวนครับชิ้นชินจังจอมแก่น
อ่ะมาจานวาวเจ้านี่